กิโลเด้อ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับซ่องชะนีป่าเด้อกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกันคือเก่า
กินยามากินมา
กินข้าวนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวให้ใส่เบิ่งอาหารกันเด้อ ปลาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยกินปลาหนึ่งบักนาวพี่น้องท่านผู้ชม
เอาไปนั่นเลยว่า
อันนี้ปลาหนึ่งบักนาวเด้อ
บ่ได้
นี่ท่านผู้ชม กินข้าวอยู่3-4 คน
มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้
หากกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยที่11
อ
โมงละ
แมน
เหี้ยแหละ
เพื่อแล้ว
ถ้าพอเจนเพียเราอะค่ะ
บ่เอาจักจั่นมากิน
ตั้งใจอยู่นะใช่
ในของเฮาดิ
พร้อมอะไรอย่างกิน
โอ้ไว้กินเถอะนะ
แมนไว้กินคาบหนาเนาะคาบนี่ได้สองอย่างแล้ว
เนาะ ร้อนมันนี่หิวข้าวสั่นแล้ว
พอก็เอาออกให้เนาะให้ร้านก่อนเอาพริกมัน เอา เอาพริกนะเอาออก น้องปอดเอาเนยก่อน
ตักเอา
อันเนยก็หิวข้าว
แซ่บ หิวข้าวคือกัน พอจนจะเสี่ยงนะท่านผู้ชมมันบ่กินข้าว
เรากิน
มาได้น้องคำ
เรากินตัวไหนหน่อยบ่ เรากินตัวไหน
เอาไปกิน
กินข้าวยากแค่ไหน
พอไปเอาออกนี่หกสิบนี่ละแซ่บ
บ่แล้ว
เนาะ
มันตัวกัน
เขาเจ้ากินใส่กันเลย
แซ่บหอม
งานบ่
โอ้ยกินใส่กันกับเนื้อปลา
เย็นกับเนื้อปลา
ตาไปน้องนะ
ทำไมไปเกี่ยว
น้อง
เล่นยังกินน่ะ
ถึงโตเลย
กินมาครับกิน
ลูกพาพี่น้องหิวข้าวหิวน้ำ
เป็นมากระป๋อเพิ่น น้องของน้องดำท่านผู้ชม กินมาครับกิน
ยอมกินกิน
กินกับข้าวกินกับข้าว
เอานะ
ใส่ผักใส่ลูกชิ้นหน่อยๆใส่ผักละลาย
อืม
ยังอ้วน แต่ก็ใหญ่ไว
อืม
ถ้าบางครั้งใส่ถ้าบางครั้งกินนั่น
ใช่
กินกับลายนี่กินข้าวหน่อยนี่ บ่อ้วนบ่อ้วนแล้วก็บ่ใหญ่ไว
มันจะจอย มันจะจอย
บ่ใหญ่ไว
ไม่ได้หรอ
บางครั้งก็ใส่ต้องกินหน่อยๆกินใหญ่ไวก็ไปหาเงินให้แม่
เอามาเอากินน้ำหน่อยเด้อ กินน้ำ
โอ้โหไปกินน้ำพอน้อยผมว่ากินน้ำมันน้ำพอน้อยแล้วนะ
ต้นม่วงผมได้ไหม หน้าคือผมแม่ เบ้อเอง เป็นน้ำปลา แซ่บ
น่าจะเป็นเนาะ
อันเขาเอิ้นปลาลักคือ
อืม
แบบสไตล์แบบซีมือเขาเองท่านผู้ชม เขาก็ตำผิดลงไปใส่เลย
ปรุงซะก่อนปรุงแล้วจังละหนึ่งปลาให้สุก
ว่า
อืม
อันนี้ตำผิดลงไปใส่เลย เพราะฉะนั้นแซ่บท่านผู้ชม
อืม
บริปรุงคือนางหนัดบอกสั่ง นางหนัดบอกสะไป ปลาตัวเดียวท่านผู้ชม
เรื่องที่ยองยอง รถเสียนไปห้วยแถวบ้าน ทางคู่มันนะ
แม่ ถ้าพอสิ ยองสมพักเสียนไปห้อยบอนขังมันนะคะ ทำให้ขืนเลย
ไปห้วยหน้า รถขังพายเนี่ยจะนะ
ทำพาไปห้อยก็ได้ ยังหยาบเป็นไร กันห้อยก็ห้อยทั้งที ทางกกแยงค่ะ
ได้แล้วครับ ผมไปกินน้ำมันพอไปไว้
ไปล้างมือเลยลูกล้างมือกินน้
ล้างมือก่อนเด้อ ล้างมืออยู่ห้องน้ำผู้ก็ได้
ำน้องอะไรเป็นยัง
กินน้ำ
อันนี้กินคำใหญ่เนาะมันอิ่มไว้
ใส่น้ำเท
เอาแม่มาเด้อ ยายจะเคยกินอยู่บ่ ต้องมาลองเบิ่ง
มากิน
เอาน้ำปลาร้ามา
เอาหน้ามันมาเทียม
กินผักเทียมนะ
ได้กินผักเทียมได้ดีนะ
เหมาะ เป็นไรน้องนะ
ใจโล่ง
เหมาะ
สบายดีพี่น้อง
ทำไมมาแล้วท่านผู้ชม
กินข้าวกับบ่เอิญเนี่ยจะสั่งเป็น
ถ้าแม่จะมาลองซิมึงดูนี่จะเคยกินอยู่บ่ นี่
เปื่อยครับเนาะ
อืม
หนึ่งหรือปี้อัน
อืม
หนึ่ง สงกรานต์ปีนี้ก็บ่มีหยังมีปลาตัวหนึ่งนั่นแหละ ให้พ่อแม่กิน
ต้องการบ่นี่นะ
แม่ เมื่อวันที่ 12
แม่นี่คุณแม่กับคุณพ่อกิน
แม่คุณกับคุณพ่อต้องกินให้เยอะๆนะ เพราะว่ามีปลาตัวเดียวลอยน้ำอยู่เนี่ย
อืม
สงกรานต์ปีนี้ก็บ่มีหยังลูกเต้าก็ได้ <coughs> ท่านผู้ชม
บ่มีเงินให้
มีแต่หนึ่งปลาตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยไปใช่ไหม
แล้วก็เอิ้นพ่อกับแม่มานั่งกิน
เอ้ยตักน้ำให้น้องกินหน่อยนะ
สำนี่แหละกินแล้วก็จะลืมให้พรเด้อสงกรานต์นะ
ตักน้ำให้น้องกินหน่อยนะเอ้ยเอ้ยได้ไหม
หืมยาย ยายไปซ้ำ
จะเฮ็ดแล้วก็นั่ง
นี่มันหวาน
ฮะ
แซ่
อืม
ไม่ค่อยเห็นการสั่งเห็ดเนาะ
อืม
อีกแล้ว
มาเด้อกินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ย
กินกันหนึ่งปลาแล้วก็ไข่หมูแดงค่ะผู้ชมก้อยไข่หมูแดงกินมือน้องหนัก
สดกินละลายเนี่ยเขาพยายามมันเบิดดอกปลาเดียวค่ะมันเบิดโลด
เผ็ดเผ็ด กินมาได้นะ
เฮ้ยป้าพ่อ
มันมักกิโลได้ กินทหารหลายมันจะอ้วก
แล้วพ่อจังจ่อยเขาบอกแล้วบ่มัก
อืม
นี่กินมันเต็มคำขับ
อืม
เฮาเลยได้แน่พอนะ จอยบ่อ้วน
ไปเลยลูกแห้งจำแห้งรู้ลูก
เป็นบ่
<laughs>
แต่เสียยากกับบ่คือ
ใจแห้งกำแห้งลุๆกำแห้ง
จ่อยเนาะ
ว่า เออ
พ่อหยอกซื่อๆพี่น้อง
มันอย่าเปิดลูกว่ามันเสียงดัง
จักจั่นก็มีนะสลายจะสั่งกิน เอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวจะมาใส่ตู้ไว้
แม่มือเช้าไปตีจักจันมันเดี๋ยวไล่เติบนะ
บ่
แม่ ต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวไล่เติบเนาะ
แม่น
ได้หนึ่งได้แล้วหาหก
นะขามทางนะฮะสิลายอยู่ มันเปียกเบิดแถวข้างนอก
ในห่างหน้าละถ้ามันเปียกนะแม่
เอาบอลเขาท่วงที่บอลนั้น บอลนั้นเราเฮ็ดเป็นละโงกออกกันเลย
มันให้ละงูแม่ให้ละงูออกหาดอกมันไม่ไปเห็น
นะคะ
ทางเขาสวนน่ะ
ทางบอลนั้นไม่รอดเลย
ได้เยอะ
ไปพอมันจนเหี่ยวกับซะ
เลยทุกจานมากเลย
เหี่ยวจับซากก็เหี่ยวกระยามันแล้วเหี่ยวมันไม่ได้ดาวมันเหี่ยว
หาดอก หาดอกแล้วพอเนาะ
เหี่ยวแห้งเถอะบ่เฮ้ย
เว้ยเฮ้ยจะกินมาได้บ่ได้
แห้งแล้วจะเละ
มัน
นี่มีแต่ดอกซ้ำนี่หาดอก
ว่าวแล้วนะมันเถ่าแล้วมันออกมาจนเถ่า
น้ำหมองใดเฮ้ยน้ำหมองใดบอกเขาดู
ในทางเขาสวนนะพอเนาะในบ่อนอันบ่อนกกห้างเนาะ
แต่จะกระบอนภูมิจานนะบอนนั้นขางท่ากันได้กระใต้เขาแป้หัวคงมีคงหั่งอะไร
จุกัน
อยากจ้าง
หาดอกมีแต่ดอกง่ายๆบ่คันยามเฮ็ดละโงกได้หั่นน่ะ
ใต้พ้นลงมาจะหน่อย
คันเห็นไข่ก็ทำกับปะ
โอ้ยแถวบอนของเมื่อวาน
พ้นรอทางเนี่ย
มันไข่มัน
เฮานะ นี่จะเห็นละโง่เมื่อไหร่น้ำบอนใช้เห็นมันนะ
อืม
เขาว่าใช้บ่อนป่าเราเห็นละโง่เขาบอกเคยไปหาจะเขื่อนไม่ได้คนอื่นไปหา
เฮาก็เริ่ม บ่จักเนาะ
เขาบอกเจ้าพ่อแม่ลงแล้วก็เอาน่ะเถื่อละกระตาดอกจากกระปั้นกระปั้นแล้วว่า
มันดอกไง คันไข่ก็ทำเนี่ย ไอ้เห็นดอกบ้านมันทำไง
แม่ลงว่า
นี่
ดอก
ที่ซ้ำนี่ <coughs> เวลามันอยากพึ่งนะ
นี่บอก ตัวนี้พ้นนี่
มันจุ่มแล้วมันอยากพึ่งออกซ้ำนี่เรา
ใต้พ้นลงมามันมีโครงห้างอะไร
แถวเนาะ ดินมันสมบูรณ์
ใต้พ้นลงมาเนาะ
ดินมันสมบูรณ์แหละเฮ็ดละโงกก็ออกดอกง่าย
ทาง ต่อกับบอลกลุ่มจานมากเลย
หาดอก
เขาไปจักกลุ่มจาน
จานขางพ้นใหญ่นั่นทิศท่าไปเลย
แม่
เขาบอกเฮ้ย
นี่นะมันออกพร้อมอันเฮ็ดละโงกเขาจะออก ถ้ามันย่างออกมาหน้าเมื่อหน้าบ้าน
ชื่อว่าชื่อว่า ชื่อว่า
<coughs> จุ่มก็เลยหาดอก สู้ตับซาก
มันกินบ่ได้บ่เฮ้ย
มามามา
กินอะไรจ้า
กินข้าวกินข้าว
พากันกินอะไร
มามามา
ปลาแสบตุ เหยียบกล้าม
เขาอิ่มแล้ว
อืม
กินข้าวอิ่ม
มันเด้อมันเด้อ
หาเล็ก
ในบอลนั้นทางเขาหัวมาแล้วเลย ในตอน มีพวกกำลังจูมทำนี่ นี่บอกพวกเทือกเลย ยัง
ได้ดินไปแปลนจะผู้บอกให้เที่ยงมาทีเดียวมาตั้ง
เป็น เหรอ เฮ้ยใครมาเอาดอกเขาประจักษ์ดอก
เฮ้ยน้องตาดีแต่เจ้า
เฮ็ดยังแบบพ่อ
เห็นบด บนทางเข่าไม่ได้
เออจะบอกกวดที่ดินทมแน่ แล้วท่านจังไปเอา
ใต้ประตูใหญ่ตัวนี้ลงไปแล้วก็ลงในประตู
เห็นต่อทมดินน่ะ
ต่อทำดินนะ
อืม
เล็กมาให้น้องเบิ่งเนี่ย
ถ้าพอก็ทำแม่เมาเลย
ตัวกินไข่หมูแดงนี่แหล้ว
สดกินไข่มดแดงพอนะท่านผู้ชม อ๋อ
ไปพี่น้อง
ถ้าพออิ่มแล้ว
นี่แล้ว
คืออิ่มไว้แท้
เอามาแม่น้องกำลังเบิ่ง
แซ่บท่านผู้ชม ซองมื้อได้กินปลาตัวใหญ่
นุช นุช
กำลังมา
มานี่
ฮะทำไมเอื้อนเลย
มานี่สิจัดการนี่
นานบัดนี้ <coughs> อันเนย อันเนยสบายดีปะลุงน่ะเนยย่างลูก หึ ป้าได้น้องใหม่
จัดการยังว่าจ้า
มานี่มานี่ ยังคือเล่นมาตาหาแม่ใหญ่จื้นแต่สิเว้าสู่ฟังนี่
อ๋อ
กินยังแม่ สบายดีพี่น้อง
มันยัง ก็จะมาหาเห็ดคอยได้
ได้กับพอน้องแกบุกบ่ไปเมื่อเช้านี้ บ่มีโมก็เลยบ่ไปเซอร์
โอ้เพราะว่านี่ไก
อ่ะคลิปนี้ครับขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตาม ช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง สบายดี
ท้องกระตาคุณ โอ้